กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่แปดแล้วกับเนื้อหาเรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้มีอะไรบ้างล่ะเรามาลองมาดูกันเลยนะครับ ตัวชี้วัดวันนี้เป็นการอธิบายลักษณะของการเกิดดินนะครับ เกิดชั้นหน้าดินและการและกระบวนการเกิดดินจากแบบจำลอง รวมทั้งระบุปัจจัยที่ทำให้ดินเนี่ยมีลักษณะและคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างที่เราทราบเนี่ยว่าประเภทของดินเนี่ยคร่าวๆเราแบ่งได้สามตัวเนาะ ดินร่วน ดินเหนียว ดินทรายนะครับ อันนี้มาดูข้อมูลเบื้องต้นเลย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จอมปราชญ์แห่งดิน เป็น เป็นใครซะไม่ได้นะครับ นอกจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาล รัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ทรงเห็นว่าดินเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญในการสร้างสมดุลให้กับสภาพแวดล้อมนะครับ จึงทรงให้ความสำคัญกับดินเช่นเดียวกับน้ำนะครับ พระองค์ท่านทรงริเริ่มโครงการพัฒนาที่ดินมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เพื่อพลิกฟื้นนะครับแผ่นดินที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีสภาพที่ดีขึ้น สามารถใช้ในการเพาะปลูกทำการเกษตรได้ โดยทรงพระราชทานแนวพระราชดำริควบคู่ไปกับการจัดตั้งศูนย์พัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องดินเป็นกรณีนะครับ ตามสภาพปัญหาของดินที่นั้นๆนะครับสำหรับแนวพระราชดำริในการแก้ปัญหาเรื่องดินของในหลวงนะครับ แบ่งเป็นหกหมวดหลักๆนะครับ คำว่าหกหมวดหลักๆคือสภาพของดินนะครับ ที่ในหลวงทรงศึกษาแล้วก็มีการแก้ไขว่าถ้าดินทราย ถ้าเป็นดินทรายนะครับ ต้องเพิ่มกันชนให้กับดินนะครับ ก็คือการไหล ถ้าเป็นดินเป็นหินนะครับ กรวดและแห้งแล้ง ต้องยึดดินนะครับ และช่วยให้ดินเนี่ยมีความชื้นมากขึ้นนะครับ ก็คือเพิ่มปริมาณของของเนื้อดินเข้าไป ดินดานนะครับ ดินแข็งนะครับ ดินลูกรังต้องสร้างอของดีซ้อนทับนะครับ บนของเหลวนะครับ ก็คือทำให้ตัวดินเดิมเนี่ยมีการปรับสภาพให้มันดีขึ้นนั่นเอง หัวข้อต่อไปดินถูกชะล้างนะครับ ช่วยด้วยวิธีการสร้างกำแพงนะครับ ที่มีชีวิตป้องกันการไหลของดินนั่นเอง ดินพลุหรือดินเปรี้ยวนะครับ ต้องทำให้ดินกรดหรือการแกล้งดินนะครับ เนื่องจากดินพลุเป็นดินที่ต่ำ ดินเปรี้ยวเนี่ยมีค่า พี เอช เป็นอย่างไร ครั้งที่แล้วที่ให้นักเรียนเนี่ยไปดูค่า พี เอช มาด้วยนะครับ ก็คือการปรับสภาพของดินให้มีลักษณะที่ดีขึ้น ตัวต่อไปดินเค็มต้องล้างความเค็มออกนะครับ เป็นการปรับสภาพดินให้มีคุณสมบัติตรงตามต้องการที่จะปลูกพืช ตัวต่อไปครับ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือ ส่วนหนึ่งในพระปรีชาสามารถและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ก็ท่านได้รับ ยกย่องให้เป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรงทำงานหนักที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งการทรงงานหนักของพระองค์ท่านนั้นนะครับก็เพื่อประสงค์นิกรชาวไทยจริงๆนะครับ เป็นการทรงงานหนักเพื่อลูกๆในประเทศไทย ในประเทศนี้ นะครับ ฉะนั้นนักเรียนมักจะเห็นข้อความนี้ครูก็เห็นเป็นประจำเลย เขาจะเขียนเสมอว่าขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป นะครับ เพราะในหลวงเหนื่อยกับการทำงาน เพราะพวกเรา มามากแล้ว ครู อยากจะให้นักเรียน วิเคราะห์นะครับ ข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนไทยคนหนึ่ง เราควรทำกิจกรรมใดให้เหมาะสมกับวันดินโลกกันดีครับ นักเรียนลอง ลองให้แนวคิดมาหน่อยว่าสำหรับในวันดินโลกแล้ว เราควรทำกิจกรรมอะไรดีๆ นะครับ เพื่อยกถวายเป็นพระราชกุศลได้บ้างนะครับ ลองเขียนกันมานะครับ ทุกแนวคิดของนักเรียน นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ สำหรับ ในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี